สวัสดีครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้องที่ขับรถแท็กซี่อยู่ด้วยนะครับผมตอนนี้ก็กำลังอยู่กับผมช่องแท็กซี่ ออนไลน์ ดอท คอม นะครับผม รับซื้อรถแท็กซี่ปลดป้ายรถแท็กซี่มือสองจำนวนมากให้ราคาสูงนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ซื้อรถกัน ก็พี่ๆที่มีรถแท็กซี่ปลดป้ายนะครับแท็กซี่หมดอายุวิ่งก็สามารถติดต่อ เข้ามาขายผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรทิ้งลิงก์ของ ไลน์ ไว้สำหรับแอดส่งรูปรถมาตีราคานะครับผมวันนี้ผมก็มาซื้ออีกหนึ่งคันคันแรกนะครับคันที่หนึ่งแล้วกัน คันนี้ก็เป็นรถปีศูนย์แปดครับผม ลูกค้าก็ทำสีเรียบร้อยปลดป้ายมาเรียบร้อยครับ ได้ทะเบียนป้ายขาวมาเรียบร้อย คันนี้ลูกค้าก็แอดไลน์เบื้องต้นแอดไลน์เข้ามา ส่งรูปมาตีราคาก่อนนะครับผมแล้วก็พอราคาเบื้องต้นได้ตกลงดูรถกันก็วิ่งมาดูรถกันครับผมแล้วก็ทำสัญญาจบเรียบร้อยอ่าคันนี้เรียบร้อยครับผมเดี๋ยวรับรถกลับกัน โอเคคันนี้ก็มาที่ที่สองแล้วกันครับผม คันนี้ผมดีลกับลูกค้าไว้สี่คันนะครับผม นี่ซื้อไปก็จะไปทำเป็นรถปลดป้ายหมดนะครับ ก็ลูกค้าก็โทรมา คุยเรื่องราคาแล้วก็ตกลงราคากันเบื้องต้นก็นัดดูรถกันครับ พวกปีสองพันสิบสองนี่ครับปลด หมดอายุวิ่งก็ไม่ได้เอาไป ต่อที่ขนส่งนะครับเพราะว่ามัน ขั้นตอนมันเยอะ ก็เลยทำปลดป้ายขายดีกว่า พ่อแม่พี่น้องที่มีรถที่กำลังจะหมดอายุวิ่งหรือว่ารถปลดป้ายมาแล้วครับ ก็สามารถติดต่อส่งรูปรถเข้ามาขายให้ผมก็ได้ โดยช่องทางการแอด ไอ ดี ไลน์ เข้ามากดที่ลิงก์ครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ ตรง ข้างล่างนะครับผมก็สามารถกดเข้าไปแอดแล้วก็ส่งรูปรถมาตีราคาได้เลยได้เลยครับผม ถ้าราคาจบก็นัดดูรถแล้วก็จ่ายเงินสดรับรถกลับบ้านนี่ผมก็มามาซื้อยกรถนะครับสี่คันห้าคัน รถก็สภาพก็ โอเคครับ โดยรวมก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซื้อไปแล้วก็ไปทำสีใหม่ปลดเป็นป้ายขาวแล้วก็ทำเป็นรถปลดป้ายขาย ซื้อจำนวนมากนะครับให้ราคาสูง นี่ก็มาลองสตาร์ทเครื่องดูแล้วก็ดูสภาพแล้วก็จบเรียบร้อยครับ ที่เหลือก็เดี๋ยว ทำสัญญา โอนเงินให้ลูกค้าเสร็จก็จะเอารถกลับไปเข้าอู่สี ครับจบราคาเรียบร้อย รอ จ่ายเงินโอนโอนเงินให้ลูกค้าแล้วก็รับรถกลับกัน เดี๋ยวก็จะมีไปอีกหลายที่ครับ ก็ลูกค้า แอด ไลน์มาแล้วก็ส่งรูปรถมาเยอะพอสมควร ก็วิ่งซื้อวันหนึ่งก็ สามสี่ ที่ครับ ต่างจังหวัดเราก็ไป อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเอารถกลับกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเจ้าที่สามกันนะครับผมเดี๋ยววันนี้ก็ เจ้าที่สามแล้วเดี๋ยวมาดูสภาพรถกันคันนี้ก็น่าจะจบแล้วครับ นะฮะสภาพรถลูกค้าปลดป้ายมาเรียบร้อยสี ก็เป็นสีแดงเป็นที่ต้องการของตลาดครับโอเคคันนี้ก็จบเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะครับผม อ่าคันนี้ก็มาก็จบลูกค้า คันนี้ก็อยู่แถวพระรามสาม อ่ารถก็สภาพโดยรวมก็ใช้ได้ครับ คันนี้ก็จบครับไม่มีปัญหาอะไร ก็จ่ายเงินทำสัญญารับรถกลับบ้าน อ่าอันนี้เป็นอินโนวานะครับผม นี่ก็จบราคาเรียบร้อยดูสภาพรถเรียบร้อยทำสัญญาจ่ายเงินนะครับ ก็ พอทำสัญญาซื้อขายเสร็จก็โอนเงินให้ลูกค้าทันที อ่าเราก็รับรถกลับมากลับไว้มาไว้บ้านนะครับผม รับซื้อรถแท็กซี่มือสองแท็กซี่ปลดป้ายครับให้ราคาสูง ซื้อง่าย จ่ายเงินคล่องจ่ายเงินสดนะครับผม คันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูอีกเจ้าต่อไปนะครับเจ้านี้ก็รถก็สวยครับ คันนี้อยู่สมุทรสาคร โอเคคันนี้มาถึงก็ดูสภาพรถโดยรวมก็โอเคครับลูกค้าทำสีปลดป้ายขาวมาเรียบร้อยแล้วภายในสวย ก็จบราคากับลูกค้าเรียบร้อย อ่า เดี๋ยวก็จะทำสัญญาซื้อขายกันนะครับ นี่ พี่ๆที่มีรถแท็กซี่ปลดป้ายมาแล้วหรือว่าแท็กซี่ที่หมดอายุวิ่งนะครับติดต่อเข้ามาแอดไอแอด ไอ ดี ไลน์เข้ามาตามลิงก์เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้ โอเคทำสัญญาซื้อขายแล้วก็ จ่ายเงินให้ลูกค้านะครับผม ฝากพี่ๆติดตามทางช่องทาง YouTube ด้วยนะครับผม หารถมือสองไปใช้หรือว่าจะขายรถปลดป้ายนะครับสามารถเข้ามาดู ที่ช่องได้เลยนะครับหรือหน้าเพจก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้นะครับ คันนี้ก็ เรียบร้อยจ่ายเงินจบ โอนตังค์ให้ลูกค้าแล้วก็รับรถกลับนะครับผม เดี๋ยวไปดูอีกเจ้าต่อไปนะครับ เจ้านี้ก็รถเหลือวิ่งหนึ่งปีครับผม โอเคมาถึงเรียบร้อยแล้ว คันนี้รถโดยรวมก็มีเสน่ห์เกียร์ออโต้นะครับ เหลือวิ่งหนึ่งปีก็น่าจะเอาไปปลดป้ายนะครับทำเป็นรถบ้านขายต่อมันจะ ขายง่ายหน่อยช่วงนี้ ถ้าไปต่ออายุขนส่งก็ต่อยากนะลำบาก คันนี้ก็เรียบร้อยจบราคากับลูกค้าเรียบร้อยครับเดี๋ยวโอนเงินให้ลูกค้า เสร็จก็จะกลับบ้านแล้วนั่นแหละ เรียบร้อย เซ็นสัญญารับเล่มเรียบร้อยจ่ายเงินสดลูกค้าเรียบร้อยครับผม ฝากพี่ๆด้วยนะครับถ้าใครมีรถปลดป้ายรถแท็กซี่ หมดอายุวิ่งนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลย โอเคสวัสดีครับผม